สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมเป็นเช่นเคยกับ พลัง100 ล้านประกายแสง NuTTy นะครับผมเราอยู่ในดีพิบัติ NoBoDyX เดี๋ยวไปดูกัน จักรพรรดิเด็ก ตัวแรกตัวเดียว คนแรกคนเดียวในเซิร์ฟที่สามารถทำตัวละครตัวเดียวได้100 ล้าน นะครับผมของเซิร์ฟ SEA จะเป็นยังไงเชิญรับชมครับ
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาถูกที่สุด คุ้มที่สุด ยิ่งเติม ยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด 10 เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์เติมถูก เติมง่าย เติมไว ตลอด 24 ชั่วโมง ต้อง Richman Shop เท่านั้น
อยากเห็นยอดเติมพี่บัสใช่ไหม ผมเกรงใจพี่บัสครับ จริงๆมันมียอดเติมของทีมงานที่เข้ามาหลังจากที่มาดูแลดีพี่บัสด้วยนะ ถ้าอยากดูจริงๆนะครับ คือในไลฟ์ต้องกดไลค์กดในไลฟ์นะไม่ใช่ในคลิปนะต้องกดไลค์ให้เกิน100นะครับผมในไลฟ์นะในไลฟ์สดนะครับผมไลฟ์วันที่7นี้นะครับฉลองครบรอบ5 ปี One Punch Man นะครับ เดี๋ยววันนั้นก็รู้เองว่าจะได้ดูยอดเติมหรือเปล่าแต่วันนี้เรามาทำการดูทั้งทีมพี่บัสก่อนละกันนะครับผมตอนนี้ทีมงานเขาจัดทีมไว้นะครับก็คือยังมีพวกน่านฟ้าจู่โจมด้วยนะครับและยังไม่เห็นพลังเต็มเนาะแต่ไปดูพลังในอันดับก่อนละกันนะครับก็ทำไป565 ล้านนะครับผม565 ล้านนะครับเอาเรื่องนะฮะเอาเรื่องจัดๆนะครับผมแต่เรายังไม่ดูภาพรวมแล้วกันนะครับเดี๋ยวทีมงานจัดให้เต็มๆเดี๋ยวผมมาให้รีวิวให้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับวันนี้มาดูจักรพรรดิเด่นก่อนนะครับผมจักรพรรดิเด็กพลัง100 ล้านนะครับ100 ล้านตัวเดียวด้วยตัวแรกด้วยนะอุ้ยตอนนี้อัศวินมา93 ล้านแล้วด้วยนะมาดูจักรพรรดิเด่นก่อนว่าทำอะไรไปบ้างนะครับ passive พิเศษขั้น3ครับ passive เนี่ยมันก็ทำให้ ได้พลังเพิ่มหรือเปล่าใครรู้ก็ช่วยบอกเพิ่มเติมทีนะครับผม นะครับมาดูพิเศษกันบ้างครับพิเศษนี่ไปขั้น8นะฮะขั้น8นะฮะ ขั้น8แล้วก็สายพิเศษนะครับสายพิเศษก็ขั้น8เช่นกันโอ้โหเพิ่มพลังแบบเบิ่มๆเลยนะครับ แล้วก็ระดับพิเศษขั้น6เลยทีเดียวเชียวนะครับผมสามารถกดทะลวงต่อได้ด้วยแต่ยังก่อนตอนนี้ก็มาที่6ดาว5ดาวม่วงนะครับ มาดูกันว่ามันเป็นหัวหน้าทีมด้วยนะครับผมหัวหน้าทีมโอ้โหนี่พลังคือ ล้นอะล้นช่องตรงเนี้ย skill ก็รับอัพเต็มหมดนะครับปลดขีดก็อัพมาจน6ดาวปลุกตื่น5ดาวม่วงนั่นเองประวัติปลดหมดยกเว้นบริจาคชิ้นส่วนนะครับทักษะก็มีอะไรบ้างเนี่ยมีแผ่นกำลังเลเวล9นะครับ2อันนะครับแทงทะลุเลเวล8 1อันนะครับแล้วก็แทงทะลุเลเวล8อีก1อันแล้วก็คมดาบเลเวล9แล้วก็ แผ่นกำแพงแข็งเลเวล8นะครับโอ้โหถ้าเกิดเปลี่ยนจริงๆอ่ะ ถ้าเปลี่ยนกำแพงแข็งเลเวล9มาอีกนี่พลังเยอะกว่านี้นะแต่ว่าเอา100 ล้านไปก่อนนะครับตรงนี้ มาดูการ์ดกันบ้างครับอาวุธนะฮะแว่นตา Starlight 4ดาวนะครับผมตาระดับ S ขั้น2 อัพเต็มนะครับแล้วก็อุปกรณ์ครับเป็น HP HP เปอร์เซ็นต์เป็นเซตจักรกลหมดด้วยนะครับผม แล้วก็ มาดู option เสริมนะครับลด damage ลานประลองครับระเบิดใกล้ตายนะครับตรงนี้ เอาเรื่องครับเพิ่ม damage ลานประลองด้วย 10% นะครับรองเท้าก็อัตรารักษานะครับลด damage speed ต่ำแล้วก็ HP ขั้น2นะครับ ส่วนกางเกงนะครับลด damage ทีมนะครับขั้น2ด้วยลด damage ทีม 20% เลยระเบิด rune นะฮะ แล้วก็มาดูถุงมือนะอัตราดูดเลือด 10% นะครับผมคัดลอเอฟเฟกนะครับบอกเลยว่าโคตรถึกโคตรโหดโคตรอันตรายมาดูการ์ด buff กันบ้างครับ6ดาวม่วงนะครับ บันโบนัส HP นะครับ2แถว HP 3แถวถ้าเกิดโบนัส HP อีกแถวหนึ่งน่าจะได้เยอะกว่านี้นะครับผมน่าจะได้เยอะกว่านี้ HP เปอร์เซ็นต์ HP เปอร์เซ็นต์ HP เปอร์เซ็นต์โจมตีเปอร์เซ็นต์และ HP เปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับการ buff ฮีโร่ต่อมาการ buff เทคนิคนะครับอัตรา critical ผลต้านทานผลแม่นยำผลต้านทานและผลต้านทาน HP เปอร์เซ็นต์หมดเลยครับโอ้โหการ์ดใบนี้แบบบอกเลยว่าสุดยอดนะครับผมบอกเลยว่าสุดยอดต่อมาครับ ตาระดับ S นะครับผมการระดับ S โล่คุ้มกัน 30% เพิ่ม damage โบนัสเพิ่ม damage โบนัสลดป้องกันเพิ่ม damage โบนัสและโจมตีเปอร์เซ็นต์เอ้ยโจมตีปกติแล้วก็ HP เปอร์เซ็นต์หมดนั่นเองนะครับ โอ้โหเอาเรื่องฮะมาดู HP กัน HP 50 ล้านคุณพระโคตรสายโคตรแทงนะครับผมโคตรตลาดโคตรมหาต้านแทงอ่ะ โคตรมหาแทงนะครับเราไม่รีวิวตัวอื่นนะยกเรารีวิวจักรพรรดิเด็กตัวเดียวที่มันได้100 ล้านนะครับอย่าไปดูหลังบ้านนะครับหลังบ้านว่า ในเฮาส์ว่ามีอะไรที่ทำให้ได้100 ล้านบ้างนะครับผมแน่นอนว่า figure นะครับแถวที่กลุ่มที่24ยังไม่มีนะครับ23นี่ก็มาเกือบเต็มแล้วนะตัวต่อไปก็น่าจะอยู่ตรงนี้นะครับผมราชาใต้ดินป่ะราชาใต้ดินน่าจะอยู่ตรงนี้พวกนี้ก็น่าจะเป็นพวกดวงกาโลอะไรตัวที่มาใหม่ๆนะครับ ไอพิกอตอะไรอย่างนี้นะครับน่าจะอยู่ตรงนี้นะครับผมบอกเลยว่ากาโลผมไปเห็นมาแล้วนะเซิร์ฟจีนโคตรโกงนะครับถ้ามีโอกาสเดี๋ยว มีใครมี ID ตึงๆมาเอามาให้รีวิวได้นะผมบอกเลยว่ากาโลขี้โกงมากนะครับอันนี้ให้ดูแบบภาพรวมก่อนว่า ฐานมันตึงขนาดไหนนะครับโอ้นี่แบบ คือเก็บดาวปกติไม่พอต้องเก็บดาวม่วงด้วยนะครับต้องเก็บดาวม่วงเลยครับมันจะมีพวกเป้าหมายอยู่นะครับแล้วก็มี plan พวกนี้อยู่ด้วยนะครับมันจะเสริมสร้าง พลังให้กับ ในทีมได้นะครับผมมาดูคอกันมาคอบักคุสันเลเวล16จักรพรรดิเด็กเลเวล16ราชาใจลึกเลเวล16จีนัทเลเวล16ยุงเลเวล16จีนอนเลเวล16ครับส่วนตรงนี้จะไม่ได้เพิ่มพลังข้างหน้านะครับมันจะมีแค่ข้างหน้าเท่านั้นที่เอามาเพิ่มพลังถามว่าทำไมจักรพรรดิเด็กไม่ได้อยู่ตรงนี้จักรพรรดิเด็กมันมีอันนี้ใช่ไหมแต่จักรพรรดิเด็ก UR จะมาอยู่ตรงนี้นะครับเอาไว้ใช้แค่ตอน real time นะครับผมเอาไว้ใช้แค่ตอน real time มาสลับมาข้างหน้าให้เป็นจักรพรรดิเด็กเลเวล4แต่พลังจริงๆแล้วต้องเป็นคอพวกนี้ครับถึงจะได้พลัง100 ล้านนั่นเองนะครับผม โอ้โห ไหนเอ้ยห้องวิจัยเหมือนเดิมนะครับผมโอเค ต่อมามาดูค่ายรบกันบ้างนี่คือระบบใหม่นะครับผมค่ายรบตอนนี้คือตั้งไว้เป็นแถวที่1กับแถวที่3นะครับผมแถวที่1 1ตรงนี้กับ3ตรงนี้ดูเมาส์ผมนะ1ตรงนี้กับ3ตรงนี้นะครับทำอะไรได้บ้างเนี่ย ใส่อะไรไปบ้างเนี่ย มันดูอ๋อดูตรงนี้ดูตรงนี้อัตรา critical บวก 7.04% แล้วก็อัตราต้านทานบวก 3.53% นั่นเองนะครับผม อันนี้จักรพรรดิเป็นยีนตรงนี้จะได้เสริมพลังนั่นเองนะครับโอ้100 ล้านไม่ธรรมดานะต่อมามาดู rune กันบ้างครับ rune แน่นอนครับโอ้โหเกาะอมตะ ulti level 5ดาว5ดาวไปเลยนะเลเวล4 5ดาวเลเวล4 5ดาวนะครับแล้วก็คมดาบอะ เลเวล4 5ดาวเช่นกันนะครับแล้วก็นี่ฮะสนามแรงบิดแบบใหม่นะครับตอนนี้เพิ่ง2ดาวนะครับผม2ดาวก็ทะลุโล่แล้ว นะครับเลเวล4นะครับผมแล้วก็หัวใจ5ดาวโอ้โห วายุคืนชีพยังไม่มีดาวนะครับระบบตรงนี้ยังเป็นเลเวล4อยู่นะครับแล้วก็ คมดาบทะลวงนะครับดาบคมทะลวงนะครับเลเวล4ยังไม่มีดาวนั่นเองนะครับ ต่อมามาดูกลยุทธ์กันบ้างครับกลยุทธ์ตอนนี้น่าจะจัดหนักจัดเต็มไปที่จักรพรรดิเด็กหรือเปล่าฮะเป็นฮีโร่ครับฮีโร่ก็จะมีแผ่นจู่โจมนะครับ5ดาว6ดาวหมดด้วยนะฮะโอ้โหไม่ธรรมดานะครับผมแล้วก็ speed นะครับสุดไวนะครับอยู่ที่ฮีโร่นั่นเองนะครับผมก็เต็มแล้วนะมันอัพต่อไม่ได้แล้วนะครับ ปีศาจอันนี้ไม่เกี่ยวเนาะปีศาจไม่เกี่ยวแต่ให้ดูแล้วกันสาหัสนะครับกับแน่วแน่อาวุธก็ไม่เกี่ยวนะเลือดเย็นกับห้ามขยับนะครับต่อสู้นะครับสูญเสียกับหยดนะครับเทคนิคอันนี้เกี่ยวละรักษานะครับกับลบพิฆาตนะครับเอาจริงๆแล้วเนี่ยคือ แต่ว่าโดยรวมแล้วมันจะได้แค่สายเทคนิคใช่ไหม ถ้าใครรู้ก็ช่วยบอกทีนะครับผมถ้าเปลี่ยนตรงนี้เป็นดาวมาเพิ่มพลังจักรพรรดิเด็กก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับผมพลังตรงนี้ก็จะเป็นป้องกันตัวกับสนับสนุนนะครับผม ใครอยากดูก็ให้ดูแล้วนะตรงนี้นะครับผมใครอยากดูแบบใครอยากดูตัวอื่นฝากกดไลค์คลิปนี้เยอะๆแล้วกันนะครับผม อันนี้ขั้นฝึกอันนี้ไม่เกี่ยวกันเพราะว่าจักรพรรดิเด็กของเราก็ ไอ้นี่แหละเป็นหัวหน้าทีมนะครับผมอันนี้ก็อัพเต็มหมดนะ ก็ขั้น24นะครับสำหรับสายเทคนิคนะครับผมอันนี้อัพเต็มหมดแล้วไม่มีอะไรอัพเพิ่มแล้วนะครับผม มา8นาทีแล้วเดี๋ยวไปดูสักนิดนึงแล้วกันนะครับอันนี้คือจักรพรรดิเด็กนะนี่คือจักรพรรดิเด็กตัวเดียวนะครับอยากดูตัวอื่นแบบเต็มๆนะครับเดี๋ยวรออาวุธเฉพาะอัศวินจักรกลเข้าแล้วรอ5ดาว5ดาวม่วงอะไรอย่างนี้เดี๋ยวเอามาให้ดูเต็มๆอีกทีหนึ่งนะครับกดไลค์กันเยอะๆแล้วกันคลิปนี้แล้วก็เม้นด้วยนะอยากดูทั้งทีมว่าทั้งทีมเอาแบบเอาจริงอ่ะแบบเอาจริงแบบพลังขั้นสุดจะขนาดไหนอะมาดูลานประลองดีกว่าว่าเราโดนใครตีแล้วว่าเราป้องกันคุณลุงชนะป้องกันจินาวูชนะครับเราไม่ได้ตีใครเลยนะเนี่ยมีท้าสู้ JGZ ไปด้วยนะครับผมท้าสู้จีน่าวูดพ่ายแพ้เพราะว่าน่าจะตีไม่เข้าหรือเปล่านะอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า37ชั่วโมงที่แล้ว เอามาดูดีกว่าว่าป้องกันเอาป้องกันเดี๋ยวอันดับ2ตอนนี้เป็นจีน่าวูดเอามาดูป้องกันจีน่าวูดว่า ถ้าจีน่าวูดบุกเราจะโดนยังไงนะเพราะว่าคลิปรีวิวกับคลิปที่ทดสอบอะไรต่างๆของอัศวินจักรกลเรายังไม่เห็นเลยใช่ไหมว่าลานประลองของพี่บัตเป็นยังไงนะครับผมอ่ะมาดูกันจีน่าวูดครับเอาซอมบี้แมนไปยืนข้างบนสุดเลยนะเอาราชาลึกเปิดก่อนด้วยนะครับตรงนี้แล้วก็มีอุกกาบาตลงใส่หัวครับโอ้โหเอาเรื่องฮะมาครับซอมบี้แมนครับฟาดไปตรงนี้ฮะ แล้วก็ เราได้เปิดก่อนนะเพราะฉะนั้น แต่ว่าฝั่งจีน่าวูดจะอยู่ฝั่งสีฟ้าได้แรงตีก่อนนั่นเองนะครับผมเลยฟูบุกิของเรายังไม่ได้เปิดนะโดนนีกาซานายโอ้โหอย่างแรงนะ โอ้โหยัดมาตรงนี้ฮะแล้วก็สมี่แมนครับสวนคืนกลับไปครับแล้วก็มาครับจิโกโยจิฮะฟูบุกิครับพายุขึ้นนรกมาครับระเบิดเพี้ยๆกันไปครับติดโล่กันไปเลยหรือเปล่าก็ยังไม่ติดโล่ครับแล้วก็มากับอีกาซานายครับ กาแล็กซี่แพ็กโตต้มมา600 ล้านฮะระเบิดเพี้ยกันไป อันนี้ยังไม่โชว์สายสวินจักรกลเลยนะ แต่มาโชว์ความถึกของจักรพรรดิเด็กกันก่อนนะครับตรงนี้โอ้ยแต่เลือดเราลดนะโอ้ยเลือดเราลดนะตรงนี้โอ้โหแรงจัดนะจีน่าวูดต่อยมาตรงนี้ติดโล่แล้วเนี่ยโอ้ติดโล่ครับโอ้ติดโล่ฮะโอ้จ่าสวินจักรกลติดโล่ด้วยโอ้ย มาดูกันฮะ ผมบอกเลยว่านี่รีวิวจักรพรรดิเด็กของจริงนะ ไปครับ Transform Silver ครับ <laughs> เอาล่ะตรงนี้ระเบิดเพี้ย จักรพรรดิเด็กไม่มีลูกไฟใช้เลยตีธรรมดาไป แล้วก็ต่อไปเป็นยุงครับแน่นอนว่ายุงตีธรรมดาไม่มีลูกไฟใช้เช่นกันนะครับ ป่า เอาล่ะแต่ว่าจีน่าวูดยังไม่ได้ใช้อัศวินจักรกลนะครับน่าจะรออาวุธเฉพาะเข้าก่อนนะครับผมตรงนี้ก็ยังใช้ยุงมารับแรงกระแทกกันนะเพราะว่ามียุงก็เลยติดโล่ช้าลงนะครับโดนสนามแรงบิดไปลบโล่ไปก่อนครับตรงนี้ แล้วโกเกสึต่อยธรรมดามาครับเดี๋ยวมาดูว่าอัศวินของพี่บัตจะได้เฉิดฉายหรือเปล่านะสนามแรงบิดคืนกลับไปครับโกเกสึต่อยธรรมดาครับตรงนี้ต่างคนต่างติดโล่กันไปหมดแล้วนะครับแล้วเข้าสู่ turn ที่2ครับ turn ที่2มาตรงนี้ฮะแล้วก็โดนอุกกาบาตไปก่อนราชาจะลึกไปหวานเลยโอ้โหแล้วฟุบุกิไปหวานด้วยครับตรงนี้โอ้โหเอาเรื่องจัดๆนะ แล้วระเบิดเพียกันมาครับมาครับได้ลูกไฟมาซอมบี้แมนลงไปนอนครับแล้วก็ซอมบี้แมนมาเลยครับตรงนี้ฝั่งจีน่าวูดครับปาดมาตรงนี้ครับโอ้โหอัศวินจากกลโล่หายไปแล้วแล้วติดโล่ไปอีกรอบนึงครับเดี๋ยวรอดูเลยครับอีกาซานายตรงนี้ครับ โอ้โหกาแล็กซี่แพ็กโตมาแล้วโลหายลงไปนอนแล้วเกิดขึ้นมาใหม่แล้วฟาดไปตรงนี้ครับฟาดไปราชาในลึกไปหวันครับแล้วระเบิดเพียยังยืนได้อยู่แล้วจิโกโยจีมาครับเดี๋ยวรอดูเลยครับว่าอัศวินจักรกลลงไปนอนแน่นอนครับมืดไปเกิดขึ้นมาใหม่แล้วฟาดไปแถวบนติดไม่ยอทอใช่ไหมแต่ว่ายุงไปหวันเลยครับตรงนี้แล้วอัศวินจักรกลขอไล่อันตีต่ออีกทีนึงครับใส่ฟุบุกิไปหวันอีกทีนึงโอ้โหเนี่ยความสามารถของอัศวินจักรกลนะโอ้โห บึ้มมา เอาเรื่องฮะมาดูกันครับว่าจะเอา2ตัวนี้ลงหรือเปล่าครับจักรพรรดิเด็กกับ Goketsu ของจีน่าวูดก็โหดเช่นกันนะครับถึกมากๆนะครับมาดูกันว่าอัศวินจักรกลของเรา จะล้มจักรพรรดิเด็กกับ Goketsu ได้หรือเปล่าครับ ตรงนี้ฮะเอ้ยวิกกี้พูดผิดหรือเปล่าต้องเป็นจักรพรรดิเด็กกับ Goketsu จีน่าวูดนะที่โหดมากๆนะครับถึกมากๆด้วย นะครับ สนามแรงบิดไปไอ้นี่จักรพรรดิเด็กยังยืนได้อยู่ครับแล้วซอมบี้แมนครับขอ buff ความเร็วแต่ไม่มีแถวหลังแล้วนะครับผมตรงนี้ระเบิดแล้ว อัศวินจักรกลลงไปนอนครับ อัศวินจักรกลลงไปนอนอย่างนี้ฮะชุบตัวเองไหมชุบตัวเองขึ้นมาแล้ว Transform Silver มาตรงนี้ปาดมา เอาละครับซอมบี้แมนลุกขึ้นมาครับขอยัดใส่แถวหน้าอีกทีหนึ่งปาบปาบ ปาบมา จักรพรรดิเด็กบอกยังยืนไหวครับนี่คือ100 ล้านครับนี่คือ100 ล้านติดโล่กันไปแล้วอัศวินจักรกลปาดใส่เด็กโอ้โหเด็กจีนาวูดก็โหดเช่นกันครับแล้วเด็กเราจะตุยให้ได้เด็กเราจะตุยให้ได้100 ล้านนี่พี่แกมาแรงจริงๆ ไปครับ Hologram Strike คลั่งไปตรงนี้แล้ว Hologram Strike เช็ดแว่นปาชิบะมาคืนกลับมาครับ เอาเรื่องจัดๆนะ ตรงนี้ระเบิดเพียระเบิดเพียแล้วก็ Goketsu ครับเคว้งหินถามทางครับ บึ้มมา เอาละ Goketsu ติดโล่หรือยังครับ แล้ว Goketsu เคว้งหินถามทางคืนกลับไปครับตรงนี้ฮูมิทู มาครับระเบิดเพียแล้วเข้าสู่ turn ที่4นี่เพิ่ง turn ที่4เนี่ยนี่เพิ่ง turn ที่4เท่านั้นแล้วซอมบี้แมนขวานสะบั้นมา ขวานสะบั้นมาแบบนี้ไปครับต่ออีกทีหนึ่ง buff ความเร็ว แต่ว่าไม่มีแถวหลังแล้ว เอาล่ะซอมบี้แมนครับป่าไปตรงนี้อัศวินจักรกลไปหวั่นหรือเปล่าครับอัศวินจักรกลยังยืนได้อยู่ครับลื่นลีเลื่อนขึ้นมาแล้ว Transform Silver ใส่จักรพรรดิเด็กไม่เข้าเลยครับโอ้โหต้องรออาวุธเฉพาะเข้าไว้อย่างนี้ อาวุธเฉพาะเข้าจะปาดเข้าหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันฮะโอ้โหบึ้มไป แล้วมาครับตรงนี้จักรพรรดิเด็กครับสวนขึ้นกลับมา เอาตายไหมไม่ตายครับ คุยกันหินถามทางกันมา อัศวินจักรกลจะไปหวั่นหรือยังฮะ ยังไม่ไปเอาแล้วไปหวั่นแล้วเกิดขึ้นมาใหม่แล้วปาดไปตรงนี้ปาดไม่เข้าครับ ปาดไม่เข้าฮะโอ้แต่ว่าทางฝั่งของจีนาวุฒก็ไม่มีตัว damage แล้วเหมือนกันฮะตรงนี้ต่างคนต่างปาดไม่เข้าแน่นอนฮะตรงนี้ โอ้โห อย่างนี้ฝ่ายบุกเสียเปรียบด้วยว่ะเพราะว่าถ้าเป็นลานประลองนะครับถ้าเอาไม่ลงกันในภายใน10 turn เท่ากับไม่ชนะนะครับ เท่ากับว่าก้าวข้ามผ่านไปไม่ได้เหมือนที่เราโจมตีใส่จีนาวุฒนะครับถ้าเราโจมตีใส่จีนาวุฒแล้วเราเอาไม่เข้าอ่ะ แล้วเราตีไม่สามารถเอาชนะจีนาวุฒได้เราก็ไม่ชนะนะครับเราก็ไม่ชนะนะครับถ้าจีนาวุฒแซงมาขึ้นมาที่หนึ่งแล้วถ้าเราท้าสู้แล้วเราล้มจีนาวุฒไม่ได้เราก็แซงขึ้นที่หนึ่งไม่ได้นะครับผมแล้วป่าจักรพรรดิเด็กติดโล่ไปแล้วฮะตรงนี้ลีเลือดกันมา ลีโล่กันมาบึ้มมา ตรงนี้ เอาล่ะจะเช็ดแว่น Hologram Strike ครับเควียงชิบาปา ยังรับแรงกระแทกไหวอยู่ครับแล้วจักรพรรดิเด็กจะยืนหยัดได้หรือเปล่าครับนี่100 ล้านนะครับ นี่คือ100 ล้านนะฮะไหวหรือเปล่าครับแล้วปาดไปกระ Transform Silver ยัดมาอีกทีหนึ่งติดโล่ครับ Goketsu แล้ว Goketsu แล้วคุยยังหินถามทางอย่างนี้มีลุ้นอย่างนี้มีลุ้นฮะเพราะถ้าทำให้โลหายไปได้แล้ว Transform Silver เรื่อยๆก็ไม่แน่เหมือนกันครับ ไม่แน่เหมือนกันครับตรงนี้แล้วขวานสะบั้นมาครับ ระเบิดเพี้ยกันมา Goketsu ครับคุยหินทำทางกันมาเหมือนเดิมครับไม่มีฟุบุกิคอยต้านทานไม่ให้ไล่ ulti กันไปแล้วครับ ตรงนี้เอาเรื่อยๆฮะเอาเรื่อยๆฮะระเบิดกันมาแล้วซอมบี้แมนขอสวนคืนตรงนี้รับแรงกระแทกให้ไหวครับ แล้วรีเลือดแล้วปาดไป transform ซิลเวอร์ใส่จักรพรรดิเด็กตีโลไปอีกรอบนึงครับเอาล่ะแล้วโลหายครับตรงนี้จักรพรรดิเด็กครับ100 ล้านของเราบึ้มมา แล้วก็จักรพรรดิเด็กสวนคืนครับ เอาเรื่องฮะ ตรงนี้ปึ๊บมายังไหวแบบยังไหว ยังไหวใช่ไหมยังไหว ยังไหวระเบิดเพียกกระสือฮือมีชื่อเวงหินถามทางกันไป ถล่มปัตภี มาตรงนี้ซอมบี้แมนขออีกรอบหนึ่ง ใน turn ที่7นี้ฮะ Goketsu ครับเอาละปามาตรงนี้ต่างคนต่างเอาไม่ลงต่างคนต่างเอาไม่ลงซอมบี้แมน damage นิดหน่อยครับติดโล่กันไปแล้วโล่หายมาซอมบี้แมนสวนคืนครับตรงนี้จักรเอาไป Goketsu ไปก่อนจักรพรรดิเด็กเนี่ยฮะ จักรพรรดิเด็กยังยืนอยู่ได้ครับพลัง100 ล้านนะตรงนี้ โอ้ยืนหยัดยันคนสุดท้ายยังไม่ตุยเลยฮะโอ้โหแล้วบึ้มไปครับ โลหายไหมครับจักรพรรดิเด็ก โอ้โห บึ้มมาอีกทีนึงฮะ เอายังยืนได้อยู่โอ้โหตรงนี้เอาละ จักรพรรดิเด็กยืนไหวไหมยืนไหวอยู่ครับโอ้โหพลัง100 ล้านไม่ใช่ธรรมดาครับ โอ้โหพลังเขาของจริงนะตรงนี้ โอ้ยมาครับรับแรงกันได้กันต่อ ยังยืนไหวครับซอมบี้แมนครับสวนคืน turn ที่8แล้วฮะ turn ที่8ตรงนี้ซอมบี้แมนบอกขอหน่อยจิรวุฒิบอกขอปราบหน่อยตายไหมไม่ตายรีเลือดขึ้นมา transform ซิลเวอร์ใส่จักรพรรดิเด็กไปหวันแล้วเหลือ Goketsu ตัวเดียวกับซอมบี้แมนที่ยืนอยู่ไปครับชีบาบอมโอ้โหสมเป็นรีวิวจักรพรรดิเด็กครับมือมาตรงนี้ยังยืนได้อยู่นะ ไปหวันไม่ยังอ่ะ ติดต้านทานเคลี้ยงมา โอเคยังไวระเบิดไปแต่ว่าอัศวินจักรกลบอกขอเลยตรงนี้ขอเลย มายืนหยัดเป็นคนสุดท้ายครับกับ Goketsu ครับตรงนี้ โอ้โหจีน่าวูดเกือบชนะเหมือนกันนะเนี่ย turn ที่9ผ่านไปครับ โอ้ต้องรับแรงกระแทกครับนี่คือโล่เด็กครับโล่เด็กทำให้ อัศวินจักรกลยังยืนหยัดได้อยู่ ตรงนี้ เอาละครับมาครับซอมบี้แมนบอกขอเอาหน่อย ยังยืนอยู่ปาดไปยังติดโล่เด็กครับโอ้โหถึกจัดฮะ ถึกจัด ทุกคนดูเลือดนะ ทุกคนดูเลือดนะ เลือดนะโอ้โหจะแตกให้ได้ครับ turn ที่10ครับ turn ที่10ฮะ จะแตกให้ได้ครับ อัศวินจักรกลแตกไหมแตกไหม แตกไหม ยังไม่แตกอ่ะยังไม่แตกโอ้โห เอาล่ะซอมบี้มาแล้วแตกไปแล้วแต่ว่าเกิดขึ้นมาใหม่อยู่แล้วปาใส่ Goketsu ติดโล่ตรงนี้เลือดพอๆกันเลยเลือดพอๆกันเลยแล้วปาจากซอมบี้แมนมา แล้ว turn ที่10แล้วปา transform ซิลเวอร์ปาดไปแล้วยังไม่ตายตรงนี้มูมีชื่อเควียงหินมาโอ้โหลุ้นจัดลุ้นจัดแตกไม่แตกชนะโอ้โห เอาเรื่องไหมล่ะ เอาเรื่องไหมล่ะ โอ้ยเหนื่อยจัด <laughs> กดไลค์กันเยอะๆด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วอย่าลืมนะครับวันที่7เรามีนัดกันที่ไลฟ์แจกโค้ดประจำช่องสำหรับช่องผมนะครับผมเจอกัน นะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจริงๆแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ